ประยุทธ์ยืนยัน ถ้าทุจริตตนไม่กล้ายืนต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อวันพฤหัสที่ 2 กันยายนว่า ตนไม่ได้ทุจริตอย่างที่ถูกกล่าวหา และถ้าหากตนทุจริตจริง ตนก็คงไม่กล้ามายืนต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศ ในเรื่องของการจัดจ้างบริษัทใดนั้น ยืนยันไม่มีการล็อกสเปค ไม่มีการทุจริตนะครับ ไม่งั้นผมยืนตรงนี้ไม่ได้จริงๆ ถึงแม้จะไม่มีใครจับผมได้ ผมไม่กล้ายืนต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศ ที่ผมยืนและผมกล้าพูดตรงนี้ เพราะผมไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านกล่าวหา พลเอกประยุทธ์กล่าว